ที่ตอนนี้กี่วันแล้วครับ เฮียลูกสามเลยมันยังสวยอยู่เลย
อืมเห็นอยู่
เมื่อก่อนยังตัวร้อยที่สุดในห้องของขี้เล่
แป๊บหนึ่งอืม
แล้วมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละทำไมถึงต้องไปเรียน
สวยปะเพื่อนกูสวยจริงๆเลยนะ สำหรับดาวเกาหลี การอยู่กับแม่อะไรกับแม่ลูกและพี่ชาย ทำในสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิต
ก็สน ค่าเทอม
อาทิตย์เนี่ย
ค่าเทอมสามหมื่น
อืม ก็แฟนมันไม่อยู่กับไว้ห้า
นี่ผมไลฟ์สดอยู่ สุธีสวัสดีครับสุธี
สุดค่อย
มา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  เร็วเร็วเร็วมาใจสามยามดึก
แบ่งให้พ่อยังอ่ะ
มามา แหม ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
รับชมด้วยนี่
อืม
ดูคงรับชม
เออ นี่
ผมชมเฮ้ยไหม
ไปกินที่ลูกไป เอาข้าวเหนียวไหม บอบอนะ
นี่แหละที่ว่า ยังไม่ได้ใส่เครื่อง
จ้า
ปรุงให้ใหม่นะไปกินดูก่อนว่า
ไปไปกินไปไป
สวัสดีครับพอครับ
เดี๋ยวช้อนเดี๋ยวช้อนหน่อยเดี๋ยวช้อน
พอเก่า
เอาข้าวเหนียวไหม
นี่ครับ กับแก้ม โอ้ไม่มีทางท้องเสียสุดที เชื่อผมนี่ หมับเขาให้
เฮ้ยถ่ายมาผมนะ
ไม่ไม่ ปรับกล้องมา อืม
อ๋ออ๋อโอเค
เอก อืม อืม ครูครับสวัสดีครับ อืม ยอด อีกสักคำ
เอาหมูโรยหน้านะเพราะว่าลืมใส่
อ้าวได้รอ
ลืมอีกแล้ว
ลืมไปแล้ว ท็อปปิ้งยังไม่หมดครับท็อปปิ้งยังไม่หมด จะมาทีละอย่างนะท็อปปิ้ง
สโนเมนต์อะไรดีวะ
จ้าไปกินเอาข้าวเหนียว
อืม
ให้กำลังใจนะ
มา
ไม่ต้องใส่จานแล้วใส่ถุงให้
อืม
ได้ร้อน
อะไร เหลือแต่มึง
ใต้จานเนี่ยมันเย็น ลมพัด
วันนี้อิ่มข้าวนอนกินข้าว
เอาข้าวเหนียวไหม
มาครับ แก้ร้อนกันสักหนึ่งคำ
ข้าวเหนียวไหม
เอา
เอามาพี่โรด
แต่แต่ว่าขอแยกไว้แล้ว
อืม
เอาย้ายไม่กินแล้ว
ข้าวเหนียวไหมไหม
ข้าวหอมนี่นะข้าวหอมยั่วๆเนี่ยกลางทุ่ง <laughs> กลางทุ่งก็ต้องมายั่ว
อืม
มันไปดมเขาไอ้นางนั่น
ๆนี่มันทำอะไรกินวะ
อืม อืมสุดยอด
ไปดม
ร้อนๆครับอืม อ่า จัดไป
ไม่งั้นจะเอานั้นมาใส่มาใส่น้ำอันนี้เลย
ไม่
ไข่ไอ้ที่ว่า
แล้วแต่ชิมว่าเผ็ดไหม
สะใจสะใจเอาไว้ไปถ่ายโน่นผิด
เนี่ยเกี่ยวกับมีผัดเผ็ดหนูฝีมือพ่ออืม
ยายไปโชว์ให้ยายไปโชว์ให้
อ่ะโอเค เรายั่วๆกันแค่นี้ครับไปดีกว่า
เอาใส่นี้เอา
แตงแตงแตงข้าวเน่า
อืม